ไม่ใช่ว่าไปห้ามมันไม่ให้มันเผลอ เหมือนกับเราเลี้ยงลูกเนี่ยเราก็ให้อิสระเขา ไม่ใช่คอยไปบังคับควบคุมเขา ถ้าบังคับควบคุมเขาเมื่อไหร่เนี่ยถึงเวลาเราไม่อยู่ เขารู้ว่าไม่มีใครมาดูแลหรือคอยจับตาดูเขาเขาก็ทำตามใจสบาย เพราะว่าจิตใจเขาไม่ได้รับการฝึกเขาเพียงแต่ถูกควบคุมพฤติกรรม พอแม่ไม่อยู่เขาก็เที่ยวทะเลถลาย หรือพอแม่ตาย เขาก็ ปล่อยตัวปล่อยใจตามสบายเพราะไม่มีใครมาคุมแล้ว มันไม่ได้เกิดจากใจไม่ได้เกิดจากจิตที่ได้รับการฝึกอย่างดี อันนี้ คนที่เลี้ยงลูกที่ดีก็ต้องให้เสรีภาพเขาบ้าง ถึงแม้รู้ว่าเสรีภาพที่เด็กมีมันอาจจะไปเที่ยวไปเล่น แต่เมื่อเที่ยวเล่นแล้ว เรารู้เราก็มาสอนเขาว่ามันดีไหม แอบไปเที่ยวแอบไปช้อปปิ้ง มันเป็นยังไงผลเป็นยังไงเดือดร้อนไหม มันก็ทำให้เขาก็ค่อยๆรู้ตัวขึ้นมาว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูก แต่มันต้องเริ่มต้นจากการที่ มีเสรีภาพที่จะทำผิดก่อน แต่ว่าเมื่อผิดแล้วเนี่ยมันก็ถูกขึ้นมาได้ คนเราอาจจะทำผิดทำพลาดแต่ว่าเมื่อรู้แล้วมันก็ ต่อไปก็จะไม่ทำอีก นะ มันก็เกิด ความ รู้สึกผิดชอบภายใน ที่เกิดจากปัญญาเห็นโทษของการทำผิด ก็ทำให้ไม่อยากจะทำผิดต่อไป ในการปฏิบัติธรรมแบบหลวงพ่อเทียนเหมือนกันนะมัน ไม่ได้ใช้การเพ่งคนก็ไม่ชอบนะเพราะว่าถ้าไม่เพ่งแล้วเนี่ยจิตมันก็จะเผลอไปโน่นไปนี่ ก็ไม่เป็นไรนะ ให้มันเผลอบ้าง เพราะเมื่อมันเผลอแล้วต่อไปมันจำได้มันก็จะรู้ที่จะไม่เผลอ แต่ว่าพอเรารู้บ่อยๆรู้บ่อยๆเนี่ยต่อไปมันก็จะจำแนกได้ นะจะรู้ทันจิตนะรู้ทันความรู้สึกนึกคิดรู้ทันการปรุงแต่ง นะมันก็จะไวขึ้น อย่างที่บอกไว้แล้วคนเราเนี่ยมันปรุงแต่งได้เร็วมาก จนกระทั่งเราไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอะไรคือ ความรู้สึกนึกคิดของเราต่อสิ่งที่เกิดขึ้น อะไรคือความจริงอะไรคือความคิดความรู้สึกต่อสิ่งนั้น มันสับสนมันมั่วไปหมด อย่างเช่นบางคนบอกว่าถามว่าอากาศเป็นยังไง ร้อนจริงเว้ยร้อนจริงเว้ย อันนี้มันเป็นการพูดแบบคลุมคลุม อากาศเป็นยังไงก็คืออากาศร้อน แต่ความไม่พอใจว่าร้อนโวยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของเราเอง มันเป็นความไม่พอใจของเราเอง อากาศจริงๆไม่ใช่ร้อนโวยอากาศจริงๆคือร้อน แต่ร้อนแล้วมันทำให้เกิดทุกขเวทนาเกิดทุกขเวทนาแล้วเราเลยไม่ชอบเกิดโทสะขึ้นมา ก็เลยบ่นขึ้นมา อากาศเป็นยังไงอากาศร้อนจริงโว้ยเนี่ยมันพูดไม่มันตอบไม่ถูก อากาศคือร้อนแต่ใจเราก็คือไม่ชอบ อันนี้ถ้าไม่มีสติมันแยกไม่ออกนะ มันก็จะตอบว่าอากาศร้อนจริงโว้ย ไอ้ร้อนจริงโว้ยนั่นคือความรู้สึกในใจของเราแต่อากาศจริงคืออากาศร้อนไม่มีโว้ย อาหารเป็นยังไงอาหารวันนี้ไม่ชอบ เนี่ยตอบอย่างเงี้ยคนธรรมดาก็ตอบอย่างนี้ ไอ้ไม่ชอบเนี่ยมันคือความรู้สึกของเราเขาไม่ได้ถามความรู้สึกของเราก็ถามว่าอาหารเป็นอย่างไร เราก็จะบอกอาหารอร่อยหรือไม่อร่อยอาหารเผ็ดไม่เผ็ดอย่างเงี้ย เราพูดอย่างเงี้ยได้ แต่คนนี่มักจะแยกไม่ออกก็พูดคลุมไปเลยว่าบอกที่ไม่ชอบ เอาความรู้สึกเข้ามาตอบ ก็ไม่ได้ถามความรู้สึกก็ถามว่าอาหารเป็นอย่างไร แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยมัน อย่างว่านะพอเห็นแล้วมันก็ปรุงเป็นเวทนาตัณหาอุปาทานทันที แล้วก็ไม่มีสติที่จะแยกแยะ มันก็พูดคลุมไป และดูให้ดีที่ไม่ชอบคืออะไรก็คือกูไม่ชอบ มันมีความรู้สึกเป็นกูเข้าไปปรุงแต่งด้วย สติที่ไม่รู้เท่าทันเนี่ยมันก็ปล่อยให้กูเนี่ยเข้ามามีบทบาท มาบอกว่ากูไม่ชอบกูไม่ชอบ ก็ไม่ได้ถามว่าคุณชอบไม่ชอบก็ถามว่าอาหารเป็นอย่างไรก็ต้องตอบตามความจริงว่า อาหารเป็นยังไงอาหารคือ อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการหรือไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเลยก็ตอบนี้ก็ได้ หรือตอบว่าอาหารนี่มันเผ็ดไปก็ตอบได้ แต่ไม่ใช่ตอบว่าไม่ชอบ เพราะว่านั่นเป็นความรู้สึกของเรานั่นไม่ใช่เรื่องคุณลักษณะหรือคุณภาพของอาหาร ได้สังเกตดูในชีวิตเรานะหรือคนจำนวนมากเนี่ยก็จะมีลักษณะอย่างนี้ คือไม่สามารถจะแยกแยะสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ได้สัมผัส กับความรู้สึกได้ มันเอาความรู้สึกเข้าไปผสมปนเปด้วย แล้วก็ไปคิดว่า ความจริงคืออย่างนั้น ความจริงคือความรู้สึกคือความรู้สึกชอบไม่ชอบ อันนี้ก็ทำให้ชีวิตของเรานี่มันไขว้เขวสับสนนะ เราไม่สามารถจะแยกแยะได้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความคิดอะไรคือความรู้สึก เพราะว่าจิตของเรามันเร็วมากนะแล้วมันปรุงแต่งอย่างนี้เป็นอาจิน นะจนกระทั่ง เราไม่สามารถจะแยกแยะได้ แต่ถ้าเกิดเรามีสติเราก็เห็น เรามีสติไวขึ้นไวขึ้นก็จะเห็นว่า ไอ้นี่มันความรู้สึกนะ ไอ้นี่มันเวทนานะ ไอ้นี่มันเป็นความชอบไม่ชอบนะเป็นอารมณ์นะเป็นความปรุงแต่งนะ มันก็จะเห็น เมื่อเราเห็นแล้วมันก็เข้ามาครอบงำจิตใจไม่ได้ ของอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันจะห้ามได้ในความคิดความรู้สึกนะ แต่ว่าเราเห็นแล้วเราก็รู้ว่านี่มันเราก็แยกแยะได้นี่คือความจริงนี่คือความคิดนี่ความรู้สึก แต่ว่าเราจะไม่ให้ความรู้สึกมาครองใจเรา ถ้าเราให้ความรู้สึกมาครองใจเราเมื่อไหร่มันก็เป็นอัตตาธิปไตยนะ อัตตาธิปไตยก็คือว่าการเอาตัวตนการตัดสิน อะไร โดยใช้ความรู้สึกของเรา โดยใช้อัตตาเนี่ยอัตตาคือความชอบไม่ชอบ อยากได้ก็ดีอะไรที่อยากได้อะไร ที่ถูกกิเลสก็ชอบอะไรที่ถูกกิเลสก็ถือว่าเป็นของดีอะไรที่ไม่ถูกกิเลสก็ไม่เอา ไม่ใช่ธรรมาธิปไตย อธิปไตยวันนี้ไม่ได้หมายความว่าการปกครองนะแต่หมายถึงว่าการเลือก การตัดสินโดยเอาความถูกต้องหรือเอาความถูกใจ ถ้าเอาความถูกต้องเป็นหลักก็เรียกว่าธรรมาธิปไตย ถ้าเอาความถูกใจเป็นหลักก็อัตตาธิปไตย ถ้าความถูกใจของตัวเองเรียกอัตตาธิปไตยถ้าความถูกใจของคนอื่นเรียกว่าโลกาธิปไตย จะทำอะไรก็ดูว่าคนเขาคิดยังไงก็ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นก็เอาด้วยนี่โลกาธิปไตย แต่อัตตาธิปไตยคือเอาความชอบของตัวเองเป็นหลัก เอาความชอบใจไม่ชอบใจเป็นหลัก เอาความถูกใจไม่ถูกใจเป็นหลักไม่สนใจความถูกต้อง มันดีไม่ดีไม่สนใจ อย่างเช่นว่าถ้า นักการเมืองคอร์รัปชันเอาเงินมาให้หมู่บ้านฉัน ดี ถึงแม้มันเป็นวิธีการที่ไม่ถูก เพราะเป็นการคอร์รัปชันเอางบประมาณของที่มาลงในหมู่บ้านของตัวเอง คนในหมู่บ้านนั้นก็พอใจชอบใจก็บอกว่าดี แต่ว่าสิ่งที่ดีนั้นมันดี ด้วยเอากิเลสเอาความชอบใจเป็นตัวตั้ง ไม่ได้ดูความถูกต้องความถูกต้องคือว่ามันโกงเข้ามามัน เป็นการคอร์รัปชันมา หรือว่าลูกก็ดีใจที่พ่อเป็นนักการเมืองคอร์รัปชันเอามาให้ตัวเองไปเที่ยวเมืองนอกมีรถราคา10 ล้าน100 ล้านขับ บอกว่าดี อันนี้มันอัตตาธิปไตยไม่ใช่ธรรมาธิปไตยถ้าธรรมาธิปไตยคือเอาความถูกต้องเป็นหลักก็บอกมันไม่ถูกต้อง ในระดับจิตใจก็เหมือนกันนะในระดับจิตใจเนี่ยเราก็ ปล่อยให้จิตมันปรุงแต่งก็เลยเอาความถูกใจไม่ถูกใจเป็นหลักจนกระทั่ง เอาไปปนเปกับความจริงนะ ที่จริงแล้วเนี่ยคนเรานะไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะแยกจะตัดไปได้นะเพราะว่า เรียกว่าร่างกายของเราธรรมชาติของเราเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีความรู้สึกไปพร้อมๆกับสิ่งที่ เห็นสิ่งที่ได้ยินทางอายตนะ อย่างที่เคยเล่าเนี่ยมันมีคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวซึ่งก็มีหลายคนนะแต่ว่าที่เขาพบว่ามีคนหนึ่งเนี่ย ตาก็ใช้ได้นะแต่ว่าไอ้สัญญาณภาพที่มาจากตาไปถึงสมองเนี่ยมันตัดขาด มันถูกตัดขาดก็ทำให้มองอะไรไม่เห็น มันเหมือนกล้องดิจิตอลอะที่ว่า มันก็ใช้ได้หมดเพียงแต่ว่าไอ้ สัญญาณภาพเนี่ย จากเลนส์ไปหน้าจอเนี่ยมันขาดไป เพราะฉะนั้นใช้เปิดยังไงก็ไม่เห็นภาพ แต่ว่า เวลาเอาภาพคนที่มีสีหน้าต่างๆเช่นโกรธดีใจเสียใจมาให้เขาดูเนี่ย แล้วบอกให้เขาเดาเอาว่า สีหน้าของคนในภาพเนี่ย มันรู้สึกอย่างไร ปรากฏว่าเขาเดาถูกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมันไม่ใช่ความบังเอิญ เขาเดาถูกได้ไงในเมื่อเขาไม่รู้เลยว่าไอ้ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไร เพราะเขาตาบอด แต่เขารู้สึกได้ว่า ภาพนี้เนี่ยนะอารมณ์โกรธ ไอ้ภาพนี้เนี่ยอารมณ์เศร้า เขารู้ได้ยังไง เขารู้ได้เพราะว่า ไอ้สัญญาณภาพเนี่ยมันไม่ได้ไปแค่ สมองส่วนที่รับรู้ภาพมันอีกส่วนหนึ่งมันไปที่สมองส่วนที่รับรู้อารมณ์ความรู้สึก ไอ้สมองส่วนที่รับรู้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันรับสัญญาณได้เต็มที่เลย เจ้าตัวก็ไม่รู้ว่ามันอะไรนะแต่เขารู้สึกได้ เพราะว่าพอสัญญาณมันเกิดขึ้น พอสมองส่วนนี้มันรับรู้ภาพได้เนี่ยมันจะสร้างอารมณ์ขึ้นมา เป็นอารมณ์ชนิดเดียวกับภาพที่เห็น เพราะนั้นคนนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกได้ว่า ไอ้ภาพนี้โกรธเพราะว่าความรู้สึกโกรธมันเกิดขึ้นในใจเขา ความรู้สึกดีใจเกิดขึ้นในใจเขาก็บอกว่าเนี่ย นี่อารมณ์ดีใจ ฉะนั้นถึงแม้ไม่เห็นไม่รู้นะแต่รู้สึกได้ แล้วคนแบบนี้เนี่ยบางที ฉายภาพไปจนใช้เป็นภาพที่เร็วมาก เร็วขนาด4 ส่วน 100ต่อวินาทีเนี่ย คนธรรมดาไม่รู้หรอกภาพนี้คืออะไรเพราะมันเร็วมาก แต่ว่าคนนี้เนี่ย คนนี้จริงคนทั่วไปด้วยคนทั่วไปจะรู้สึกว่าภาพมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ ซึ่งมันก็จริงเพราะเขาถ่ายภาพคนโกรธถ่ายภาพคนโมโหถ่ายภาพคนที่กำลัง มีท่าทีเกรี้ยวกราดเนี่ย มันเร็วมากเนี่ยจนกระทั่งสมองส่วนที่รับรู้ภาพเนี่ยบอกไม่ได้ว่าคือภาพอะไร แต่สมองส่วนที่รับรู้ความรู้สึกเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ ความ สมองส่วนที่รับความรู้สึกเนี่ยมันจะเร็วมากมันจะทำงานได้ดีกว่า ได้เร็วกว่าสมองส่วนที่รับรู้ภาพ แล้วก็ตีความว่าภาพนี้คือภาพอะไร เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เคยเล่าเนี่ยบางทีเห็นงู ยังไม่ทันจะรู้เลยว่างูมันอยู่ข้างหน้าเราแต่ว่าก็เกรงมันก็เสียวมันก็ชะงักซะละ สมองของคนเราหรือธรรมชาติของคนเรามาถูกสร้างมาเพื่อแบบนี้แหละ เพื่อให้รู้สึกก่อนที่จะรู้ว่าคืออะไรเพราะว่าถ้ารู้สึกแล้วเนี่ยมันจะได้ป้องกันหรือว่าหนีทัน ดังการที่เราจะปฏิเสธความรู้สึกเนี่ยมันยาก นะ ไม่ใช่ว่า มีสติแล้วจะไม่มีความรู้สึก กลัวไม่มีความรู้สึกเกรงอะไร มันไม่ใช่ แต่เพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่มันถูกสร้างมาอย่างนั้น แต่ว่าสติมันช่วยคือทำให้เรารู้ทัน และไม่ปรุงแต่งต่อไปรู้ว่ามีรู้ว่ามี รู้มีแต่ไม่ปรุงรู้ว่ามีแต่ไม่ปรุง ไม่มีตัวตนเข้ามาปรุงต่อไปว่า เฮ้ยกูไม่ชอบกูไม่ชอบกูเกลียดเนี่ยมันไม่ใช่ มันมีแต่แค่เห็นเฉยๆแค่รู้เฉยๆถึงแม้จิตมันจะเร็วปรุงแต่งได้เร็ว เพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เพื่อความอยู่รอด มันต้องรู้สึกก่อนที่จะรู้ว่าอะไรคืออะไร แต่ว่า พอรู้แล้วเนี่ย ไม่ใช่ให้ความรู้สึกนั้นมาครอบงำจิตใจ รู้ว่าไม่ชอบนะแต่ว่าไม่ปรุงต่อ ไม่ปรุงมาเป็นความโกรธความเกลียดหรือว่า รู้ว่าสิ่งนี้มันน่ากลัวนะแต่ว่าไม่ได้เกิดความกลัวขึ้นมา เกิดความปรุงแต่งว่ากูกลัวไม่ใช่ มันจะมีสติแล้วเนี่ย มันไวมากจนกระทั่งว่า มันเห็นแต่ว่าไม่เป็น เหมือนอย่างที่หลวงปู่ดุลตอบคนคนถามว่าหลวงปู่โกรธไหม เขาลือว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ที่จังหวัดสุรินทร์ท่านก็ตอบว่ามีแต่ไม่เอา มีแต่ไม่เอา คือมันเป็นธรรมชาติของขันธ์นะธรรมชาติของขันธ์ก็ปรุงไปเรื่อย แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็น spark ไฟสะเก็ดไฟที่วาบขึ้นมาแล้วก็หายไปวาบขึ้นมาแล้วก็หายไป มันจะเป็นธรรมชาติของขันธ์นะ แต่ว่าไม่ไปยึดไม่ปรุงต่อไปแล้วไม่ปรุงให้มากไปกว่านั้นว่าปรุงเป็นตัวเป็นตนหรือว่าไปยึดติดถือมั่น มันก็ spark ไปนะแต่ว่า จิตไม่ไปยึดติดแล้ว นี่ก็เลยมีแต่ไม่เอาแต่ว่ามันก็ช่วยทำให้เราเริ่มสังเกตได้เริ่มแยกแยะได้มากขึ้น ว่านี่คือ สิ่งที่เห็นนี่คือสิ่งที่คิดเอานี่คือสิ่งที่ รู้สึกเอาไม่งั้นชีวิตมันก็จะไม่งั้นมันก็จะปนปนเปเปกัน แยกไม่ออกว่าอะไรคือจริงคือความจริงอะไรคือความรู้สึกของเรา ถามว่าอากาศคืออะไรก็ตอบอากาศร้อนเว้ยนะ อันนี้คือการคิดการพูดแบบ มันเหมารวมไปมันไม่ได้แยกแยะ มันไม่ได้เกิดจากความรู้เท่าทันจริงๆว่าอะไรคือข้างนอกอะไรคือข้างใน อากาศร้อนคือข้างนอก ไม่พอใจคือข้างในนะ หรือว่าทุกข์ใจคือข้างใน นะเรารู้ได้แยกได้ ให้มันเป็นอย่างนี้ให้มันละเอียดอย่างนี้แล้วนะ